สวัสดีครับผมสตีฟโกสเออร์เลอร์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น phasmophobia แล้วก็ให้ผีตอกข้างหลังแบบตึงๆ นะฮะ ในด่านฟาร์มเฮาส์นะครับ หรือว่าบริสเดลนะฮะ ก็เป็นด่าน 3 ชั้นนะครับ quest ก็จะมี ใช้เทียน Ghost Event แล้วก็ใช้โทรโข่งนะครับ หรือว่า Parabolic Microphone นะ โอเค วันนี้เราจะมาใช้ Head Gear Tier 3 กันแล้วนะฮะ ตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปนะ จริงๆ ผมก็ปลดล็อกมาหลายคลิปแล้วแหละ แต่ผมลืมเว้ย ผมขี้ลืมอ่ะแม่ง ผมขี้ลืมอ่ะทุกคน โอเค เอาไปหมดเลยอุ้ยโห แม่งลื่นจัด พอใส่ Head Gear นะครับหมายถึงว่า FPS เนี่ยมันลื่นหัวแตกเลยตอนเนี้ย เอ้ย มีโทรโข่งด้วยใช่ไหม แต่ว่าเอาเกลือไปดีกว่าครับ ไป โอเคทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะเจอฮันตูเลยไหมนะฮะในเกมนี้ ถ้าเจอก็จะแก้แค้นเลยนะ แต่ผมว่ามันไม่ง่ายหรอกครับ ฮันตูเนี่ยเป็นผีที่เวลาตอกได้แล้วเนี่ย ก็จะหายตัวไปเลยนะครับ หายไปเลยอ่ะแบบ หายไปเป็นเดือนนะครับ อย่างต่ำเลยนะฮะ ว่าตรงนี้แอบได้นะตรงนี้แอบได้ เย้ หากระดูกกันทุกคน ห้องนี้ไม่มี เดี๋ยวเปิดไฟด้านหน้าด้วยนะ สำคัญ เฮ้ย ผมเปิดยังวะ เออเปิดแล้วเปิดแล้ว โอเค หากระดูกก่อนนะทุกคน จะได้ไม่ต้องลืม เอ้ย จะได้ไม่ลืม จะได้ไม่ต้องอะไรวะ ผมอาจจะพูดไม่รู้เรื่องนะครับ อาจจะแบบ เรียบเรียงคำพูดไม่ถูกนะ เพราะว่าผม เพิ่งตื่นนะครับ ผมตื่นมาอัดตอนตี 2นะคลิปเนี้ย ตอนนี้นะครับ ที่กำลังเล่นอยู่คือเวลาตี 2นะฮะ เล่นคนเดียวแหละ เออผมก็เล่นคนเดียวอยู่แล้วเกมเนี้ย เพราะอะไรอ่ะเพราะผมแอคไงผมตึง <laughs> รั่วเลย ผมแอคก็มา โอ้โหเบเกอร์อยู่ชั้น3เล่นยากแล้ว ผมบอกเลยว่า ถ้าเจอฮันตูจริงๆแล้วล่ะก็ ยากยากยาก ไม่ต้องฮันตูหรอกผีตัวไหนก็ได้ที่แม่งแบบขยันปิดเบรกเกอร์เนี่ยแค่นี้ก็แบบเหนื่อยแล้วครับ แต่เราก็ต้องดูตำแหน่งของผีด้วยนะฮะว่า ตำแหน่งของผีกับเบรกเกอร์มันไกลขนาดไหนอะ ถ้ามันไกลมากๆก็ตามนั้นแหละ เหนื่อยเลย แค่คิดก็เหนื่อยแล้ว ก็ดูกันไหนวะ หาไม่เจอเลยฮะ ชั้นหนึ่งไม่เจอนะ ชั้นหนึ่งผมไม่เจอเลยนะครับเนี่ย ชั้นสองหรือเปล่าอาจจะเป็นชั้นสามก็ได้ ไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นไม่เห็นโอ้นี่ไงแอบหลังประตูเนียนเลยดิเฮ้ย เนียนเนียนเนียน โอเคนะครับ ทีนี้เราก็มาหาผีกันต่อเลย ซึ่งเราไม่รู้ตำแหน่งเลยนะครับ ตอนนี้ คือมันเงียบอะตอนเนี้ย เราก็ต้องปิด ประตูทุกบานนะฮะ เพื่อเป็นการ เพื่อเป็นการอะไรวะ ผมกำลังคิดอยู่ผมจะพูดอะไร ผม สมองผมประมวลช้าผมแบบเหลือทุกคนเข้าใจไหมผมโดน ฮันตูต่อเข้าไปผม เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรวะ ผมโดนฮันตูต่อเข้าไปนี่คือแบบ เฮ้ยอยู่ชั้นบนเหรอ เฮ้ยอยู่ด้านบนครับอยู่ด้านบนโอเค โอเค เกลือเหรอผมโรยตรงบันไดละกัน เฮ้ย โรยไม่ได้วะ ผีปิดไอ้นี่ครับผีปิดเบรกเกอร์นะฮะตัวนี้ ไม่ใช่จินนะครับ เดี๋ยวค่อยถ่ายนะรูปอะไม่รีบ มันโรยตรงนี้ไม่ได้เหรอต้องโรยตรงนี้ ใช่แล้ว โอเค เดี๋ยวมาเรื่องฮะ วางกล้องมาตรงนี้ได้ไหม โอเค ผมอาจจะเขาเรียกว่าอะไรผมอาจจะแบบ เสียเส้นเสียสตินิดนึงนะครับคือแบบโดนทันตัวไปนี่แบบ จำไม่ลืมเลยเนะ่ะ ความรู้สึกนี้ โดนทีเดียว ผมได้ไปอยู่ที่โพไซดอน โดนทีเดียว ผมได้ไปอยู่ที่เลบานอน ไปเรื่อยแล้วเนี่ย โอเคครับเราก็เอา กล้องวิดีโอครับแล้วก็ dot projector แล้วหยิบอะไรดี spirit box ไหม spirit box แล้วกันครับไป let's go เฮ้ยแต่ว่าชั้น3นี่มันโอ้โหมันค่อนข้างที่จะกว้างนะผมไม่รู้ว่ากางเขนจะกันได้ไหมนะครับไม่รับประกันนะอันนี้ ผมอาจจะตายก็ได้ผมอาจจะตายก็ได้ แต่ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าผีที่เราเจอเนี่ยมันเป็นผีแบบไหนนะ Early Hunt ไหม ถ้าแม่งเป็น Early Hunt นี่ก็ ตายอะ โอกาสตายสูงนะครับเอ้ยอะไรอะ อะไรลอยเมื่อกี้ มีกดออฟไหมอ๋อไม่มีครับไม่มี เอาละอุ้ย เยสมันอยู่ประมาณนี้ครับ บริเวณที่เอ้ย เนี่ยมันอยู่ประมาณเนี้ยโอเค เราก็จะเอาดอท วางตรงไหนได้บ้างเอ้ยตรงนี้มุมนี้ดี สวย โยนอะไรอ่ะ โอเคครับ Spirit Box นะ Mimic ไม่ใช่โอเคทีนี้นะครับเราก็จะมาดูว่ามันจะเป็น Wraith ไหม แต่ว่าสิ่งที่ต้องทำต่อไปนี้ก็คือเราต้องเอากางเขนมาวางนะครับ มาวางแล้วก็ โอ้มีกางเขนกับใช้เทียนใช่ไหม โอเคได้เอากางเขนมาวางแล้วก็ เอาเทียนมาเลย สองเอ้ยไม่ใช่เทียนดิตะเกียงนะครับตอนนี้เราเป็นตะเกียงใช่ไหม เราเป็นตะเกียงมีออเรียวไหมอ่ะมีออเรียวด้วยครับ มีสปิริตด้วย เกมนี้บอกเลยว่าเอาเรื่องฮะ กางเขนกางเขนแล้วก็ ตะเกียง เป็นไรวะเนี่ย จดเลยครับ เย้ เอ้ยหูฟังผมเป็นไรวะ มันไม่ได้ยินเสียงอะ ฮัลโหล โอเค หูฟังผมมันกากครับแต่ว่าในคลิปอาจจะได้ยินเสียงนะแต่ตอนที่ผมเล่นอยู่ในตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงครับ แต่ตอนนี้กลับมาเหมือนเดิมแล้ว เฮ้ยหูฟังกากเมาส์กูก็กากไอ้สอดแม่งเบิ้ล เฮ้ย มาวะ โอ้เดินปกติครับไปแอบก่อนไปแอบก่อน แอบนี่แอบนี่ เอ๊ะแต่เหมือน speed จะไม่ตกป่ะผมไม่รู้นะ ไม่ใช่ Twin ไม่ใช่ Deogen Moroi ไม่รู้ครับ Moroi อันนี้ต้องดูแบบยาวๆเลยนะฮะ เพราะว่า Moroi เนี่ย มันจะสาบผู้เล่นที่ไปคุยกับมันนะครับ คุยผ่าน parabolic microphone หรือว่าเป็น spirit box นะซึ่งเราเพิ่งคุยกับมันไป คือมันจะลดค่าสติเราเร็วมากแต่คงไม่ใช่ตอนนี้ แต่มันเดินปกตินะตัวเนี้ย อยู่แล้ว โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเราไปดูว่าเกลือเนี่ยจะถูกเหยียบไหม แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะลงมาถึงชั้นล่างหรือเปล่าวะ ไม่รู้ครับอันนี้ โอ้ยลงมาถึงเลยเนี่ย เหมือนจะไม่เหยียบเกลือป่ะหรือเหยียบโอ้เหยียบครับเหยียบเหยียบเหยียบ อ่ะ ปึ๊บอ่ะตรงเนี้ยเฮ้ย กล้อง ฮัชชาอุ้ย Phantom ครับโอเค Phantom ตัวนี้ Phantom ตัวนี้เป็น Phantom นะฮะไม่ใช่ Vandal เอ้ย Vandal เป็นไรเนี่ย คนข้างบ้าน บอกไอหมอนี่5 เม็ดแน่นอนเหลือ5 เฟรมครับ parabolic กับเป่าตะเกียง สวยโอเค เป่ายังเอ้ย สวยครับสวย ยอดเยี่ยมไปเลยอ่ะ ทีนี้ก็เหลือ parabolic นะครับ ซึ่ง parabolic เนี่ย ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ผมว่าจะถ่ายกางเขน อีกรูปนะฮะเดี๋ยวเปิดไฟด้านล่างก่อนมืด ก็มืดอะผมแค่เปิดให้มันเป็นนิสัยเฉย แต่มันก็มืด มันจะมืดยังไงวะมันใส่ headgear อยู่อะ เอาล่ะแต่อย่าย้ายที่เกิดก็พอผมจะยืนรอนี้ครับไอ้รอแบบด้านล่างด้านล่างดีกว่านะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย คือถ้ามันแบบโยกนิดนึงอะครับมันก็จะพ้น รัศมีของกางเขนไปแล้วนะฮะ อ่ะผมยืนตรงนี้แหละ อันนี้ กางเขนไหมเหรอ แม่งปิดเบเกอร์โอ้โหโอ้ย แย่แล้วคลิกขวาลั่นทุกคนโอ้โห คลิกขวาลั่น แม่ง ผมไม่กล้าไปเปิดว่ะเดี๋ยวแม่งล่าว่ะ แล้วมันเป็นไอ้นี่ด้วยครับ อุ้ยอันนี้เสียงกางเขนไหมหรือเปล่า มันเป็น phantom ด้วย มาอย่างอันนี้ เอานี้มาเดี๋ยวผมถ่ายรูปที่หลัง ทีนี้เอ้ย แย่แล้ว ไม่เป็นไรเรามี headgear นี่เราจะไปกลัวอะไรวะไม่ต้องไอ้นี่หรอก ไม่ต้องเปิดไฟก็ได้มี headgear อยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวแต่เราต้องหาที่เล่นก่อนนะ ด้วยความที่มันเป็น phantom ครับผมก็กลัวนิดนึงนะ เพราะ phantom มัน ตามผู้เล่นได้ไงนึกออกไหมมันก็เหมือน Wraith อะ แต่ว่า Wraith มันจะ warp มาเลยไง Wraith มันจะ warp มาเลยครับแต่ว่าไอ้ phantom เนี่ยมันเดินไกลอะมัน roam ไกลอะ มันเป็นผีแบบ เอ้ยอันเดียวพอแล้วมั้ง พวกไงเดียมันเป็นผีแบบ เซตหย่อสู้ต่อซีมอสอหอใส่ไข่อ่ะคือมันจะตามผู้เล่นนะนึกออกไหม ไม่เชื่อทุกคนลองสังเกต ผมเจอ phantom ด่านอันนี้บ่อยสุดครับ ด่านโรงเรียนบ่อยสุดนะ ก็ทุกคนจะเห็นว่า มันอะ มาเกิดดักข้างหน้าเลยนะครับ มันมีอยู่คลิปนึงอะ ไอคูณ10อะคูณ10คูณ10คือแบบมันมาเกิดดักหน้าผมเลยอะเห็นไหม คือพยายามที่จะมาเกิดใกล้ๆอะ ล่าอย่างวะเนี่ย ยังไม่ล่านะ ว่าจะ อักนะครับทุกคน ผมกินอะไรมาอิ่มๆเอ้ยเดี๋ยวนะเพิ่งตื่นอ๋อผมกินไอ้นี่ไปครับ ผมไม่ได้กินข้าวนะโหล ผมแค่กินนมครับแต่ผมกินขวดใหญ่ไงมันก็เลยแบบอาจจะจุกๆแบบอึกอึกอักอักนะครับก็ต้องขออภัย ตอนนี้เหมือนกับว่าจะติด กางเขนอยู่นะผมว่า โอ้ยสวยดิ โอ้โหทุกคนดูความมาเบิล อะไรเนี่ยส่องไม่ถึงเหรอวัยรุ่น หยุดแล้วมั้งเนี่ย ผมต้องยืนส่องตรงเนี้ย พาราโบลิกนี่เอาจริง แล้วแต่ดวงนะครับอันนี้ แล้วแต่ว่าผีจะทำให้เราเมื่อไหร่ บางครั้งมันก็ไม่ทำเลยนะ เป็น quest หนึ่งที่แบบ ไม่มาแล้ววะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ววะ สแต็กอยู่ครับตอนนี้ เอ้ยผ่านแล้วสวยไป ออกเลยนะฮะเอ้ยหรือเราจะจุกดี เออไม่จุกด้วยว่ะไปละ <laughs> กลัวโดนตอกนะครับ โดนฮันตูตอก จนหลอนไปหมดแล้วครับตอนนี้โอเคผีเป็น Phantom นะไป let's go โอเคนะครับผีเป็น Phantom นะสวย รูปถ่าย75ดอลนะครับที่มันได้75เพราะผมมือลั่นไป1เฟรมนะครับมือลั่นจริงๆอันนี้ ถ้าเกิดว่าได้รูปหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น80พอดีนะครับ เวลาให้ทำได้นะก็จะเป็น13นาที16วินาทีนะครับก็ประมาณนี้ โอเคนะครับก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ